สวัสดีค่ะนี่นะคะนุกก็จะมาปล่อยสกุชชี่นี่เลย นะคะ นี่นะคะ ก็ ข้างหลังนะคะก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ ก็คือมันจะลอกนะคะ แล้วก็สีเปื้อนนะคะ เพราะว่าทาค่ะ นี่นะคะข้างหน้า นุ่มนะคะ มีกลิ่นหอมนะคะ นี่ ก็สภาพดีก็ประมาณดีนะคะ มีแท็กค่ะ แท็กทำเองค่ะ แล้วก็บาร์เชนนะคะ นี่ นะคะ ขอไม่บีบเลยนะคะ นี่นะคะอยู่ ที่ราคานะคะ ก็ 50 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ สามารถทักแชทมาได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปเอามาให้ดูนะคะ นี่นะคะชิ้นหนึ่งจะเป็น นี่ค่ะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ เนื้อ slow มากค่ะ นี่เลยนะคะ กลิ่นหอมนะคะ อันนี้ราคาที่ 15 บาทนะคะ ถ้าซื้อ 2 ชิ้นนี้นะคะ เหลือ 60 บาทค่ะ จากปกติ 65 นะคะ เหลือ 60 บาทค่ะ นี่เลยนะคะ ใครสนใจนะคะทักมาได้ที่ ID Line ตรงนี้เลยค่ะ
ค่ะ ก็สามารถมาติดต่อขอลดได้นะคะ
สำหรับวันนี้นะคะก็ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะซื้อ 2 ชิ้นราคา 60 บาทนะคะ ดีเนื้อดีมากทั้งสองเลยนะคะ นี่เลย สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย